สวัสดีค่ะเพื่อนๆครูเกษตร Channel วันนี้นะคะครูทับทิมอยู่ที่แปลงผักนะคะ วันนี้นะคะจะมาเล่าประสบการณ์เพื่อนฟังนะคะ ว่าเวลาเพื่อนๆนะคะ ปลูกผักมีปัญหาผักยืดมาก ยาวเป็นคอยีราฟนะคะอ่ามันเกิดจากอะไรนะคะ วันนี้ครูทับทิมจะพาเพื่อนๆไปดูนะคะ ผักอ่าทั้งสามแปลงนะคะที่อยู่ในสภาวะที่ต่างกันนะคะ แต่ว่าเขาเพาะพร้อมกันนะคะ ปักเมล็ดพร้อมกันจำนวนวันของเขาเท่ากันนะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูนะคะ ไปดูเลยนะคะอ่ะพาเพื่อนๆมาดูผักกลุ่มแรกนะคะ ผักกลุ่มแรกเนี่ยนะคะ เป็นผักที่นะคะ สามารถที่จะเขามีจังหวะในการรับแดดได้ดีมากๆนะคะ เพื่อนดูนะคะ อันนี้คือผักกลุ่มแรก เดี๋ยวครูทิมจะถ่ายให้ดูนะคะว่าโอกาสในการรับแสงแดดเขาเป็นยังไงนะคะ ตอนเช้าเขาจะรับแสงแดดตอนเช้านะคะอ่าพอบ่ายมานะคะเขาจะมีอาคารบังนะคะ อาคารนี้บังนะคะอ่าพอดีว่าผักชุดนี้เป็นผักกลุ่มที่ครูทิมมาเป็นวิทยากรให้กับลูกๆนักเรียนนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นเขาจะเหมาะบริเวณเขาเหมาะมากนะคะเพื่อนเจอแดดตอนเช้าประมาณเที่ยงนะคะบ่ายจะไม่มีแดดเลยนะคะ แล้วก็ไม่ไม่มีแสงเข้าเลยนะคะ เพราะฉะนั้นผักเขาจะเป็นพุ่มนะคะ สวยมากนะคะ ก็มีบ้างไม่เป็นพุ่มแต่ถ้าถ้าเรามองภาพรวมแล้วนะคะอ่าเดี๋ยวจะไปเปรียบเทียบกลุ่มที่สองให้เพื่อนๆดูนะคะ แล้วก็กลุ่มที่สามนะคะ อันนี้คือเป็นกลุ่มที่อ่ารับแดดได้เต็มที่นะคะ ได้เต็มที่เฉพาะภาคเช้านะคะ ไม่เกินเที่ยงนะผักกลุ่มที่ครูทิมเปรียบเทียบให้ดูนี่นะคะ เป็นผักที่มีอายุเท่ากันนะคะเพื่อนวันนี้เป็นวันที่ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าวันเต็มนะคะ เรานับตั้งแต่วันที่เราปักฟองน้ำนะคะ จนถึงวันที่เราลงกล่องนะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูอีกผักกลุ่มที่สองนะคะ กลุ่มนี้ก็คือเขามีความเหมาะสมในเรื่องของการรับแสงแดดนะคะ ทั้งเช้าและบ่ายนะคะ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นผักที่เป็นที่น่าพอใจนะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูผักกลุ่มที่สองและกลุ่มที่สามนะคะ อ่า ทีนี้นะคะ พาเพื่อนๆมาดูผักกลุ่มที่สองนะคะ เป็นผักที่ปลูกพร้อมกันนะคะ อ่า อย่างที่บอกตั้งแต่ต้นนะคะ เพื่อนๆสังเกตอะไรอย่างไหมคะ เขาก็กำลังโตนะคะ แต่ว่าเขาจะยืด เขาจะยืด เขาจะไม่เป็นพุ่มนะคะเพื่อนนะคะ อ่า มีแค่สองกล่องนะคะ มีแค่สองกล่องที่เอามา อ่า ให้เพื่อนๆดูนะคะ ทีนี้จะเปรียบเทียบดูสถานที่ในการตั้งกล่องของเขานะคะเพื่อน อันนี้ ถ่ายเวลาเดียวกันกับกลุ่มแรกนะคะ เห็นไหมคะเพื่อน เขาจะไม่มีแดดนะคะ ไม่มีแดดเลยนะคะ เขาเรียกว่าแดด แดดแค่นิดเดียวนะคะ ตอนนี้ประมาณสี่โมงเช้านะคะ ก็จะเขาเจอแดดนิดเดียวนะคะ พอบ่ายมานะคะเพื่อน นะคะ พอบ่ายมานี่ ยิ่งไม่เจอแดดเลยนะคะ เพราะว่าจะมีต้นไม้มีอาคารบังนะคะ ผักเขาก็ จะไม่เป็นพุ่มใช่ไหมคะเพื่อน จะไม่เป็นพุ่ม ถ้าเปรียบเทียบกับผักกลุ่มแรกนี่เห็นชัดเจนเลยนะคะ นะคะ เขา ไม่เป็นพุ่ม แต่ถามว่าเขาโตไหม เขาก็โตนะคะ ช่วงแรกๆที่เพื่อนเป็นพุ่มนี่เขายืดเป็น เป็นเหมือนกับผัก พื้นบ้านเราเลยนะคะ ถ้าดูนะคะ เขาเหมือนผักพื้นบ้านเราเลยนะคะ นั่นก็คืออยู่ในสภาวะที่ ไม่ได้รับแสงแดดในตอนเช้านะคะเพื่อน นะคะ เหมือนผักบ้านเราเลยนะคะ ถ้าดูกับกลุ่มแรกนี่จะคนละอย่างเลยนะคะ กลุ่มแรกนี่ไป โตเดินไปข้างหน้าแล้วนะคะ ปักพร้อมกันนะคะ อายุเท่ากันนะคะ ใช้ฟองน้ำอันเดียวกันเลยนะคะ ในการปักนะคะ ระยะเวลา ยี่สิบเก้า วันเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็เป็นผักกลุ่มที่สองนะคะ ที่มาเปรียบเทียบให้เพื่อนๆดูนะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูผัก กลุ่มที่สามนะคะ เพื่อ อ่า ประกอบการตัดสินใจหรือการวางแผนในการที่จะ หาสถานที่ให้เหมาะสมในการปลูกผักไฮโดรโปนิก หรือเพื่อนๆที่กำลังเจอปัญหานี้นะคะ จะได้ รีบไปดำเนินการแก้ไข หรือเพื่อนๆที่ยังไม่ ดำเนินการนะคะ จะได้ปรับเปลี่ยนแผนในการที่จะ หาสถานที่ในการวางผักเรานะคะ เดี๋ยวไปดูกลุ่มที่สามเลยค่ะ ทีนี้พาเพื่อนๆนะคะ มาดูอีกห้ากล่องนี้นะคะ ผักห้ากล่องนี้ก็ ถ้าเพื่อนๆสังเกตกับสองกลุ่มที่ผ่านมานะคะ เพื่อนจะเห็นว่าเขาก็ ถือว่าโตแต่ว่าจะโตช้ากว่ากลุ่มแรกนะคะ กลุ่มแรกที่แดดเหมาะสม นะคะ เจอแดดครึ่งวันแล้วก็บ่ายมาก็คือไม่ร้อนจัด แต่ว่าห้ากล่องนี้ก็คือเป็นผักที่ เจอความร้อน ทั้งวันครูทีมว่าทั้งวันแหละ เพราะว่าช่วงนี้อากาศร้อนใช่ไหมคะ ตอนเช้าเขาก็เจอบ่ายมาเขาก็เจอนะคะ อ่าถึงแม้ว่าจะมีผ้าสแลนบังก็ตามนะคะ ก็จะถือว่าเป็นกลุ่มผักที่เจอแดดทั้งวันนะคะเพื่อนก็มาเปรียบเทียบให้เพื่อนๆดูนะคะ โอเคนะคะ คิดว่านะคะคลิปนี้นะคะน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆในชาว ผักไฮโดรโปนิกนะคะที่เจอปัญหานะคะก็จะได้ทราบปัญหาแล้วก็ ปรับเปลี่ยนนะคะสถานที่ในการ วางผักของเรานะคะให้ สมบูรณ์แบบแล้วก็ ให้สามารถได้ผลผลิตที่เรา ดังหวังและก็ตั้งใจไว้นะคะขอขอบคุณเพื่อนๆที่ดูคลิปจนจบนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์กดติดตามนะคะเพื่อชมคลิปดีจากครูเกษตร Channel นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ